เพราะคำประกาศว่าสิ้นเดือนตุลาจะเปิดเผยที่มาของแผนแจกเงินคนที่พูดคือคุณเศรษฐาเองไม่ใช่คนอื่น นะครับคุณเศรษฐาวันนี้กำลังไม่ทำตามคำพูดที่คุณเศรษฐาได้พูดเอาไว้ พรรคเพื่อไทยถูกโจมตีเยอะแล้วนะครับว่าเป็นพรรคซึ่งไม่รักษาคำพูดประกาศไม่ตั้งรัฐบาลข้ามขั้วก็ข้ามขั้วประกาศไม่จับมือกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติก็จับมือ วันนี้นโยบายแผนแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทพรรคเพื่อไทยเคยประกาศว่าพร้อมแล้วรู้แล้วว่าจะเอาเงินมาจากไหนบอกแบบนี้ตั้งแต่หาเสียงตอนนี้เป็นรัฐบาลเข้าสู่เดือนที่สองนั้น คำประกาศว่าจะเปิดเผยที่มาแผนแจกเงินในเดือนตุลาคมวันนี้ถูกเบี้ยวไปอีกแล้วเพราะนี่คือหลักฐานความไม่พร้อมเองแล้วนะครับคุณเศรษฐาไม่จำเป็นต้องมาบอกหรอกครับว่าขอให้ทุกคนรอก่อนขอให้ใจเย็นๆก่อนคุณเศรษฐาเป็นคนบอกประชาชนเองครับว่าภายในเดือนตุลาคมคุณเศรษฐาจะให้ประชาชนเห็นความชัดเจนของที่มาแผนแจกเงิน คุณเศรษฐาเป็นคนพูดเอง คำพูดมาจากปากคุณเศรษฐาเองไม่ได้มาจากประชาชนคนอื่นเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีการบอกอีกแล้วนะครับว่าจะมีการชี้แจงแผนแจกเงินในเดือนตุลาเพราะมันเลยเดือนตุลาไปแล้วกำลังจะเลยแล้วนะครับเรื่องการแจกเท่าไหร่ก็ไม่พูดแล้วนะครับเรื่องของการให้คนรวยคนจนก็ไม่พูดแล้วนะครับนักข่าวถามต่อว่าคุณเศรษฐาคุณจะมีการตั้งคณะทำงานหรือใครมาให้ข้อมูลเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตหรือเปล่าเป็นพิเศษเพราะตอนนี้ข้อมูลคนละทิศคนละทางคุณเศรษฐาก็บอกว่าเป็นคำเสนอแนะที่ดีเดี๋ยวจะมีการพูดกันเพราะคิดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวคงต้องทำ เพื่อไม่เกิดความสับสนอ่ะไม่เป็นไรนะครับคำถามถัดไปนักข่าวถามว่าตกลงการแจกเงินจะแจกตามไทม์ไลน์เดิมระยะเวลาเดิมหรือไม่ คำตอบของคุณเศรษฐาไม่แสดงความเชื่อมั่นว่าตัวเองจะแจกเวลาเดิมแล้วนะครับนักข่าวถามว่าคุณเศรษฐาคุณจะแจกเงินเวลาเดิมหรือเปล่าคุณเศรษฐาบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะพูดอีกครั้งโดยจะพูดทั้งหมดทั้งแพ็กเกจ เพราะฉะนั้นเรื่องแจกเงินตามเวลาเดิมวันนี้ก็ไม่พูดแล้วนะครับ ไม่พูดแล้วนะครับนักข่าวถามต่อว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่เมื่อไหร่ไอการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่มันต้องมีภายในเดือนตุลาคม มันต้องมีภายในเดือนตุลาคมพอนักข่าวถามว่าจะประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่เมื่อไหร่คุณเศรษฐาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมีความชัดเจนก่อนเดี๋ยวพอรู้วันประชุมแน่ๆก็จะบอกก่อนโดยเมื่อทุกอย่างสะเด็ดน้ำแล้วก็จะนั่งหัวโต๊ะชี้แจงทุกอย่างด้วยตัวเองมันคืออะไรครับสิ่งที่ชี้แจงในวันนี้วันนี้มีข่าวเรื่องของการแจกเงินจะเลื่อนไปเดือนกันยามีข่าวเรื่องเดือนกุมภาแจกไม่ได้อย่างที่ประกาศไว้มีข่าวเรื่องของความสับสนนโยบายแต่คุณเศรษฐาซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังอย่างเดียวที่พูดคือรอไปก่อนรอไปก่อนรอไปก่อนแผนแจกเงินจะแจกในเดือนกุมภาหรือไม่ไม่ตอบรอไปก่อนตกลงจะให้คนรวยหรือว่าตัดสิทธิ์คนรวยไม่ตอบรอไปก่อนคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับจะทำอย่างไรจะประชุมวันไหนรอไปก่อนนะครับมีแต่คำตอบว่ารอไปก่อนรอไปก่อนรอไปก่อนนะครับมีกองเชี